ก็ช่างสวยดีละพี่ก่อนคนนี้ได้แต่มองแล้วมองโทเอ่ยละไม่เคยรู้สึกละพอเจอแล้วนึกมันไม่น่าจะมี ความรักมาหนักอกเต็มทีความรักมาหนักอกเต็มทีโทเอ่ยของดีทำให้พี่อกตม เธอจะละหันมายิ้มหน่อยด่วนจ้าหันมายิ้มหน่อยก็ยิ้มน้อยๆพี่จะคอยชื่นชม ขอกราบปิงบอนอินพรมให้เธอรับผมจะถวยต้มไก่งวง บนบานข้าสารเจ้าหลวงปู่ขอที่ขอรณีจงรู้ให้ลูกได้เป็นคู่จะเลี้ยงท่านบ้านเขาเอาเด้อน้องสองเขาบ่ไม่แก่บ้านละเห็นบอนได้อย่าทำหน้าท่าเฉยยามเบิดเจยตีทะเลยคือไหลน้องเอ้ยน้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องเอ้ยน้องตายบ่มีเพื่อชมหมู่เขาเสียยันนาอีกตอนหนึ่งเขาสิหาเอาไม่ฟังน้ำคือกลัวเฮ็ดดอกบัวให้เจ้าเศร้าหน้าบ่ดี รักนี้เราจะมีความสุข รักนี้เราจะมีความสุข มีบ่ความสุขนั่นมีอยู่เด้เนาะท่านบ่มีบ่มาสีเกี่ยวกันดอก <laughs> รักนี้เราจะมีความสุข สนุกอยู่ในวงฟ้อนลำมาเถิดอีเมียงามคำมาฟ้อนมาลำเป็นคู่เคียงใจ เสียงไฟละใสงามสอดส่องละขยับทำนองเสียงแคนเล่นแต่หมอแคนเป่าดีเอาเลือหมอแคนกินดีเอาเลือ นึ่งไก่ไม่เหลือสักตอนเลย กินจนหมด <laughs> หมอแคนเป่าดีเอาเลือผู้สาวบ้านเหนืออย่าพึ่งเมื่อก่อนเด ขอบคุณละนะจ๊ะคุณแม่ ขอบคุณละนะจ๊ะคุณแม่ขอให้คุณแม่ร่ำรวยเงินทอง แม่จ๊ะแม่จ๊ะแม่จ๋าขอให้คุณแม่ร่ำรวยเอ็ม102 ขวดพอดีไม่คู่นักดนตรีเลยนะไม่คู่นักดนตรีเลยนะคันเดือกเดือกมาหาซื้อเอาเองเดือกเดือกมาหาซื้อเอาเองขอบคุณหลายเด้อคุณแม่คุณหลายค่ะเด้อคุณแม่ขอให้เจ้านั้นได้ละเงินแสนเงินหมื่นเงินหมื่นละเงินแสนเงินหมื่นบันนะก่อนจังสี่สิย่อไว้ใส่หัวใส่หัวสิย่อไว้ใส่หัวเก็บไปก่อน เอาไว้ถ่ายย่ำเดือกกินน้ำกันเด้อ ฮอดใส่ละหลักก่อนล่ำข่อย น้องจะละหันมายิ้มหน่อยเสียงไฟละใสงามสอดส่องละขยับทอมนองเสียงแคนเล่นเต หมอแคนเป่าดีเอาเลือเพื่อสาวบ้านเหนืออย่าพึ่งเมื่อก่อนเด้อเดินลำไปทำนองลูกทุ่งพี่บ่ใช่ลูกกงเป็นลูกทุ่งชาวนา กินปลาละกินหอยซอยเส กินปลาละกินหอยซอยเสผมรักที่แท้ไม่เคยเปลี่ยนผันมาเถิดละมาเคียงคู่กัน มาเถิดมาเคียงคู่กันพี่จะสร้างสวรรค์ไม่แค่มันทลาย รักจริงพี่ไม่ทิ้งน้องแก้วเพราะพี่พูดไปแล้วไม่จะพูดลมลมรักกับพี่ไม่มีทางขึ้นขมไม่แค่เธออกตมจะต้องสมใจเธอกันมาเด้อน้องไปสีทองไทยลำมาเด้อน้องแม่สีทองไทยลำมาคืองามบ่เลวเป็นเปียวในบ่นอมาพอพอบ่มีผู้ปุ่นผ่านท่อละมันหัวใจจนเอาในนมเนื้อสาวหมอลำให้พี่ขอเด้อละแม่นใบแก้ม ใบได้บ่แก้มนั่นนะ ใบได้เบิร์ซูเนียล ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ขออนุญาตเด้อ ให้ใบอีดีล่ะแม่ แก้มนุ่มนุ่มแม่นาง หอมพร้อม สาวบ่ลำให้ผมก็เด้อละแม่นใบแก้ม ใบแก้มซุนซุนได้อยู่ใบแก้มละซุนซุนได้อยู่ขันพ่อใจให้ยิ้มแล้วตีคิ้วสีสลึงใจก็หนึ่งแล้วถึงเธอตลอดใจก็หนึ่งแล้วถึงเธอตลอดให้ผมขอนอนกอดนี่สักเกินจะได้ไหม ผมเองไม่ขมเพียงน้ำใจ ผมเองไม่ขมเพียงน้ำใจจะปิดไฟเปิดไฟก็ตามใจละแม่คุณ เอาลำไปลำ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 ฮึเอาลำไปลำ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 กระชิดเข้าไปนำไปร้องลำไปตามกระชิดเข้าไปนำไปร้องลำไปตาม โยกแขนละหายบันสูงสูงโยกแขนละหายบันสูงสูงแล้วกับม้วนกับลงนี่คือหงลำแพนเสียงแคนเป่าเข้าจังหวะโดเรมีฟาโดเรมีฟาซอนลาทีโด เสียงแคนเป่าเข้าจังหวะเอาชะชาชาจะเสียมบ้าหาบายเธอจะอย่าได้ทำอย่างไร เธอจะอย่าได้ทำอย่างไรมาเปลี่ยนคู่พี่ใจแค่มันให้กังวล รำวงอย่าทะรงถือตัวให้ยิ้มยวนยั่วหยิกหยอกยียวนรักพี่เอาจะมีเหตุผลหากว่าเราสองคนนี่บ่เป็นคู่เคียง เธอจะรีบมาเร็วไว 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 เสื้อลายรีบมาเร็วไว เสื้อแดงรีบมาเร็วไว ถามเนี่ยอันใส่เสื้อสีแดงน้อเนี่ย สีเลือดนกบ่ มันบ่เขาก่อนล่ำก็เลยหาหมองไปบ่ได้ว่าสีว่าสีเสื้อเลือดนกมันสีขมจังหวะเขา เอาเสียแดงเนาะ เสื้อแดงรีบมาเร็วไว เธอจะรีบมายิ้มหน่อยกันยิ้มน้อยๆพี่จะคอยชื่นชมเอาที่น้องบาลาวีจุดจีเอาที่น้องบาลาวีจุดจีใบแต่แขนทอนนั้นเอ้ยทั้งไต้พี่บ่บายเอ้ยทั้งไต้พี่บ่บาย มักลาหมอแค้นเฮายับเมื่อนี้ก่อนสต็อปจักหน่อยก่อนสต็อปแปลว่าหยุดสตาร์ทแปลว่าไป สนั่นมื้อนี้พี่น้องเฮาเป็นจังได้มาฟังลำมาฟังลำมวนแท้เนาะนางมิตรนางมีบาดเนี่ย ขอบคุณในหลายเด้อพ่อเด้ออีพ่อเฮากระไดผู้มีจิตเป็นไพ่ผู้มีใจเป็นท่าน แต่ว่าขาดแต่หมอแค้นแม่พ่อ ให้หมอแค้นในประสันเนาะลาเสียงเรียกร้องมาหลายเอากะสิให้คือกันแต่คุณลำดวน เฮาให้หมอแค้นเฮาเนี่ยเห็นว่ากระไดเนาะหมอแค้นเรากำลังเรียนอยู่แม่ เราเรียนอยู่ป.6 ว่าสั่นเรากำลังสิขึ้นม.1 กำลังหาทุนการศึกษาอยู่เนาะเอาขอบคุณหลายๆบักลาขอบคุณนี่แม่เฮา จักหน่อยเป่าให้มันเก่งๆต่อไปให้มันได้มาเป่าให้อ้ายสุการสุงานมีการมีงานกระได ฮัดไว้ตั้งแต่พี่ละเนาะแม่นบ่ล่ะ ตัวเว้าง่ายฟังความแม่กำลังเป็นเบาสิวเกิดเต็มหน้าผากอยู่น้องไปก็ได้ นั่น เอาไปเอามาละหมอนี่ละหมันก็มู่บัดนี้ อาจารย์นั้นดนตรีทั้งหลังเลยจะเหลียวเบิ่งเนาะล่ะเนาะ เหลียวเบิ่งก่อนเด้ออาจารย์ อาเจ้าแรกแหกหมานคอยเป็นคอยไปบ่ว่าหลายใหญ่ห้างอาจารย์นั้นดนตรีเฮาขึ้นห้านขึ้นหอขึ้นห้องเด้ออ้ายเด้อยกแรกแหกหมานฟังแบบสไตล์สบายๆแบบหมอลำวรรณกรกับหมอลำลำดวนเนาะครับเนาะตามสไตล์หมอลำกรประยุกต์เข้าเพลงออกตนออกตัวไว้ก่อนเด้อแม่เด้อเพลงใหม่ก็ได้ฮะเพลงใดร้องบ่ได้เอาเพลงที่หมอลำร้องได้เนาะมันจังสีมวนเพลงใดร้องบ่ได้ก็จัง โจกันไปคันผู้ใดร้องได้ก็สิให้ร้องให้เนาะครับเนาะอย่างเช่นเพลงบักแตงโม บ่เอาเนาะ อันงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด อันนี้ก็บ่ได้ได้แต่หมองงัด หมองอื่นบ่ได้เลยเพราะว่าจำได้หมองเดียวว่างัดทั้งงัด คันผู้ใดร้องได้ก็จังสิร้องให้แต่ว่าบ่เอาเฮงดีแต่ว่าห่อหมกหัวเขาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยว่าหน้าหัวอันนี้ก็ได้อยู่เด้ แม่ห้างมหาเสน่ห์ก็ได้อยู่จังไดก็จังมาขอเด้อ อาจารย์นักดนตรีเฮาเต้ยจะน้อยอ้ายเต้ยจะน้อยแล้วเฮาก็จังหาบนโค้งบนยาวให้พี่ให้น้องเขาฟังแล้วก็จังโค้งลง หมอมันมาท่านได้หอดคิวตัว นั่งกันนั่งกัน หมอแกนอุ้ย น้องอุ้ยผู้น่ารักเล่นเป็นเมื่อสุแนวแม่ ซ้อกับสีเก่งกว่าโม สีเสาสีเย็น <laughs> ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับน้องมิตรภูรอๆน้องไส้ลา เดี๋ยวติถามซื้อแล้วก็จะติประกาศให้เด้อ <laughs> ขอบคุณมากครับน้องมือชิงเสียงประมือสดๆให้น้องมือชิงนะครับน้องมือกลองของเราคนหล่ออาจารย์มือคีย์บอร์ดพร้อมด้วยน้องมือกีตาร์คนหล่อนะครับโอ้ยมือพินสันดอก <laughs> ขอบคุณครับ เอาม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 าเอาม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 าลุงป้านาเชิญเที่ยวอีสานมีวัฒนธรรมมานานมีวัฒนธรรมมานานประเพณีอีสานน่าชมทุกที่มีแต่ของดีๆน่าเที่ยวน่าชมไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟ ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟยโสธรเมืองใหญ่ชื่นใจหนักหนาแห่เทียนเมืองอุบลงามตาแห่เทียนเมืองอุบลงามตาสวยงามหนักหนางานไหมขอนแก่นแล้วไปเที่ยวแดนงานดอกไฟเมืองเลยบ่เคยละสิพาไปเที่ยวบ่เคยละสิพาไปเที่ยวงานดอกกระเจียวชัยภูมิเด้อทาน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 งานบักคำหวานลมสักคุณนาชมแล้วแห่งสะอ่อนอ่อนซ้อนละเอาไหลกันสร้างทั้งเมืองสุรินทร์กะเวนลำเกียรติตำสาวบุรีรัมย์สำเนียงบ่ฮู บ่ฮูไม่บ่ฮูบ่ฮูแต่ฟังแล้วแม่นบ่ฮูไปเที่ยวเมืองอุดรธานี บ้านผมครับ อุดรธานีมีอะไรบ้าง มี คำชะโนด ทะเลบัวแดงงานทุ่งศรีเมืองและก็มีบ้านนาขาเด้อคุณลำดวนท่านไปเที่ยวจากเทือไปคำชะโนดท่านไป มองนั่นละมองอัศจรรย์ก็มูมองมีบังไฟพญานาคมีพญานาคนั่นละมีงูหลายๆนั่นละ ผมมักไปมองนั่นละ <laughs> ไปเที่ยวเมืองอุดรธานีไปชมของดีผ้าไหมแพรว่าโอปาแรงทุ่งสีเมืองงามตาถึงเทพาท่านว่าขอเชิญทุกท่านเที่ยวแดนอีสานทุกท่านไปสุขใจเที่ยวงานป่าพ่อหนองคายเที่ยวงานป่าพ่อหนองคายเขามีงานใหญ่ราเดือนมีนาผู้คนมากมายล้านตาผู้คนมากมายล้านตาสนุกยิ่งหนาเขาชมงานใหญ่ไปหลวงพ่อพระไสยบรรทุกสงการ <laughs> ขอบคุณครับคือพอหอมแก้ม20 บาทในหอมแก้มได้เด้ครับ100ก็หอมได้สองข้าง หอมเหมือนขึ้นก็ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ อันนี้โปรโมชั่นบ่ สายเปย์สายใจครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณหน้าเวทีหลายๆเด้อ วันนี้ลูกท่านเมื่อสวนสูแนวอยากจับแก้มอยากบายแก้มอยากหอมแก้มได้มืด ขออย่างเดียวอย่าดึงลูกจนตกเวทีกับพ่อ <laughs> เพราะว่ามันมีเหตุการณ์นี่หลายเทื่ออยู่ ย่านตั้งพอได้หอมลูกกองข้อลูกจนมาตกห่านก็มี ยังมีของดีเรือทานยังมีของดีเรือทานถ้าภาคอีสานหลายหม่องอย่าจมงานถาดพนมเดือนสามเพิ่นตั้งกำหนดไปแม่นใหญ่หลายเจ้าไปละเวลามันหน่อยเจ้าไปละเวลามันหน่อยเอาไว้เทื่อหลังเทื่อหลังละเอาไว้เทื่อหลังละจังไปเที่ยวไม่หมดเวลาขอหยุดพักไป เวลาขอหยุดพักไป พี่นาจังคอยไปเพราะไก่ดอกแม่อีสานเฮาหน้าบึง ดอกพ่ออีสานเฮาหน้าบึงเทิงสวยเทิงงามอีหลีเด้อเทิงสวยเทิงงามอีหลีเด้อ เพิ่นว่าเมืองอีสานเศร้าพี่น้องเศร้าเศร้าอย่าเฝ้าว้าว่าสั่นเสียงพินแค้นยังดังก้องมันสิเศร้าได้จังได้ ศิลปะคือหากคำวัฒนธรรมคือหากยังพี่น้องเอ้ยบ้านเมืองยังอยู่ได้แต่สองไม้สองมือเฮาซอยกัน มักสาวเฒ่าครับผมเดี๋ยวจัดให้ได้ครับเด้อ ศิลปะคือหากคำวัฒนธรรมคือหากยังบ้านเมืองยังอยู่ได้แต่สองไม้สองมือเฮาซอยกันเพราะฉะนั้นน้องพี่ไทยเฮาอย่าสิเสยเลยละขีดข้องโบราณเข้าเด้อพ่อเด้อเสียบห้อยตาว่าห้อยเท่าสีผ้าเฮาบ่ตกต่ำบุญคุณธรรมตอนนั้นสิน้ำกลุ่มอยู่โสย่ำซะแล้วพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆคนพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อเด้อคิดแนวใดก็ได้สมดังมโนหมายทางร่างกายผิวพรรณในของงามพ่อปานแต้มไปทั้งไหนให้คนแนมน้ำกลนตนโตอย่าโซ่ป่วยขอให้สุขอยู่ด้วยยืนมันหมื่นปีอาจารย์มักสาวเท่าให้จักบาทนะ ท่านขอมาเราจัดให้มักสาวเท่าสายเปสายใจกันแล้วกันครับแล้วก็จังฟังเตยแล้วก็จังเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันโลก ขอบคุณครับขอบคุณครับ เหลือใจแก่นหาแฟนก็บ่มีมาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนีคนฮักอยู่ใส เหงาใจเต็มที่ หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด บุญบ่ลายไม้ใบก็บ่ได้ จากใต้จดเหนือลบเมื่อเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแล เหมือนบุญบันดาลได้พบพันสาวเท่าอายุเจ้า40ไปไฟยังแหงงามสำเท่า ผู้งามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนี40 ปี50 ปี60 ปีแม่ยังจบหากได้พบแม่ตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลาไอถึกใจคัก มักสาวเท่า อ้างหรือไม่ตัวอายจะไม่เอาคงสุดแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา นำพาให้เฮา ไว้มักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแต่ อาย ขอเสียงผู้สาวหนาเวทีแน่ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้บ่าวน้ำเด้อ เหมือนบุญบันดาลได้พบพันสาวเท่าอายุเจ้า40ไปไฟยังแข็งผู้งามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแดงใจ เอาสาวสำนี40 ปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลาไอถึกใจคัก มักสาวนาเวที อ้างหรือไม่ ว่าอายจะไม่เอาคงสุดแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา นำพาให้เฮาไว้มักสาวเท่าไว้มักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย ต่อด้วยสายเปย์สายใจครับอาจารย์ <laughs> ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับโอ้ยเอาฟอดน้ำกันพี่น้องฟอดน้ำกันสายเปย์สายใจครับรอบนี้จัดแบบว่าขึ้นหันทะแหลกลองเพลงจะสองเพลงก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาใจทั้งผู้มาฟังลองเอาใจทั้งผู้มาฟังล่ำเด้อพี่น้องเด้อ หมอแค้นละ แนมดีๆสายตาดีๆ <laughs> นี่ก็ดึงแล้วคนดียังหนุนตักพี่ไม่ยอมหลับนอน โอ้โอ้บังอ่อนที่สุดอาบอนเพราะกลัวคนนอนไม่สบาย ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ครับ เจ้าอย่าว่าคิดกังวลยังรักหน้ามนรักหน้ามนไม่มีเขื่อนไกล ได้แอบอุ่นกายสัญญาไม่น่ายไม่ทำลายเนื้อนวล เจ้าอย่าเอาสายยาใจมาสานเปียให้กลมคนใจให้เจ้านอนขอบคุณครับแม่จีครับสวดมนต์ให้พรคุ้มครองควันนอน ให้เจ้านอนฝัน ดี พ่อน้องที่สายฝนบ่แม่หาขอบคุณคุณแม่จีคนสวยด้วยครับด้วยบ้านห้วยโปรง วันนี้มากันหลายคนไม่ได้มากันสี่คน ฮิฮิฮิ นอนเสียเถิดน้อง นอน น้องอย่าอ่อนอย่ากวน พี่ไม่มีเพยวนที่จะมาแกว่งไกว ตัวก็โต เท่ากัน โอ้จอมขวัญให้กล่อมไป